สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุล ในเดือนสิงหาคม พศ 2566 ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 นะคะ ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางสุริยปฏิทินไทยนั่นเอง วันที่นะคะหมอทั้งพูดด้วยแล้วก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วถ้าคุณไปผูกดวงนะคะ อยู่ลัคนาตุลก็ดูได้เช่นกัน แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวม คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่าง หมอให้คุณอยากดูแค่เป็นแนวทาง จะดีที่สุดอะไรดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีทิ้งไปนะคะไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกัน ราศีตุล ไพ่ของคุณออกมาดีนะคะ หมอจะอ่านตามไพ่เลยนะ หมอว่าคุณเห็น Temperance ไหม Temperance คือการเปลี่ยนแปลงโยกกับ Devil ด้วยอะสองใบนี้คือคู่แห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้าอันนี้หมอพูดความรักนะคะ แต่ว่ามันอะไรเด่นขึ้นมาหมอก็จะอ่านให้หมด แต่อ่านให้นิดนึงถ้าเรื่องงาน มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณเห็นไหมบางคนอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่ หน้าที่การงานใหม่หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มันนำสู่ข่าวดีมาให้คุณ10 เหรียญนะคะ การเงินการทองอาจจะเพิ่มขึ้นมั่นคงขึ้นมีช่องทางการทำมาหากินหลายช่องทางสำหรับคนที่เรียนรู้นะคะ และคนที่พยายามมาตั้งนานแล้วตรงนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาทีนี้มาพูดถึงความรัก พอพูดถึงคนโสดก่อนนะ คนโสดนะคะ ถึงเวลาหรือยัง นะคะ คนโสดหมอว่าอาจจะโสดมานานคุณเห็น The Fool ไหมตรงตกตำแหน่งปัญหาแปลว่า เราเป็นชีวิตอิสระมานาน คุณก็อาจจะไม่ได้โหยหาความรักมากมาย อยู่มานาน ฉันก็เป็นสาวโสดอยู่แบบสวยและรวยมากก็คือที่จริงดวงเรามีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้ แต่หมอมินเห็น1ถ้วยขึ้นมานะไพ่คู่ออกมา1ถ้วย แล้วก็มีไพ่คิงถ้วย แล้วก็ควีนถ้วย คนที่จะเข้ามานะคะทำให้คุณยิ้มได้ ไพ่คู่ออกมาเห็นไหมคะ แล้วมี2ถ้วยด้วยนะ คนที่ถูกชะตาต้องใจจัดเม้นคนที่ผูกพันกันมาแต่อดีตชาติภพชาตินะคะ หรือคนในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ตรงนี้เพราะว่าไนท์ถือถ้วยอยู่ตรงนี้นะ จะมีโอกาสนะคะ เพื่อนๆโสดเนี่ยมีโอกาสได้พบคนที่เข้าใจ มีอะไรที่คล้ายๆกับเราซะส่วนใหญ่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้หมอมินว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเจอทางสายเพื่อนทางสายงานที่คุณไปทำงานใหม่ ตรงนี้ Temperance อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณไม่ว่าจะอายุนะคะหน้าตาทางสังคม ถูกไหมคะ ตรงนี้ได้ด้วย ต่างชาติต่างภาษานะบางท่านอาจจะเจอทางสายเพื่อนทางสายงาน หรือมีใครกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนเราเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ บางท่านก็แค่เด็ดดอกไม้ร่วมต้น ตักบาตรร่วมขันนิดหน่อยก็เจอกัน ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าอยากมีบุญวาสนาต่อกันถ้าเจอใคร มันสร้างความดีร่วมกันนะคะ ตรงนี้สร้างบุญร่วมกันจะได้ต่อวาสนาณตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้นะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาหมอว่าคุณเป็น Empress อะนะ Empress เนี่ยตำนานคือเป็นเทพธิดาเนาะดาวศุกร์นะดาววีนัส คือคุณอยู่กับใครคุณก็มีความรักและเมตตา ความรักประดุจเหมือนแม่ดูแลลูก รักและเอาใจใส่เขามากมายเลย ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนคุณพยายามที่จะปรับที่จะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนคนนี้ แต่ตัวเขาเหมือนอาจจะเป็น The Fool คือ ไม่ได้แคร์เราเท่าไหร่ไลฟ์สไตล์ที่ไม่มั่นคงไม่ชัดเจนกับเรานะหมอมินว่าคุณเริ่มเห็นละ มันเหมือนคุณเริ่มอยากจะเคลียร์ความรู้สึกนี้ มันไม่ชัดเจนไง นะคะ บางคนอาจจะอยู่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวแล้วมันอยากมั่นคงแต่เขายังไม่ได้มั่นคงกับเราเลยนะคะ เขาทำอะไรตามใจ หรือบางคนห่างกันออกมาก็ได้นะคะ ตรงนี้หมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง ราศีตุลบางคนอาจจะคุยกับธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกรธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธนูลัคนาธนู แล้วก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่อายุแตกต่างกับคุณได้ด้วยอะ ไนท์ถือดาบขึ้นมาใบแรกเลย1ดาบ นะ3ไม้เท้า Hanged Man 5ไม้เท้า1ไม้เท้า The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ7ไม้เท้า Knight ถือถ้วยนะคะบางท่านมีใครสักคนกลับมาง้อแล้วนะแต่อาจจะคุยกันน้อยลง The Star ชาวกุมลัคนากุม10เหรียญ9ดาบไพ่ใต้สำรับ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน ที่ผ่านมานะคะหมอบอกตรงนี้ว่าคุณเครียดมากเลยเนาะ toxic มากความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเอ๊ะ มันไปต่อไม่ได้หรือเปล่ากลับไปถึงมันติดมันแงกอยู่ตรงนี้นะคะติดแงกอยู่ตรงเนี้ย นะคะความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่าโดน คล้ายๆว่าเราอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่เขาไม่ นะมีบางคนถูกเทไหมหรือเราเทใครบางคนออกไปก็ได้นะคะ5ไม้เท้ากับไนท์ถือดาบเนี่ยหรือบางท่านไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้าก็ได้นะ ขัดแย้งกันคุยกันไม่รู้เรื่องทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกมันเหนื่อยนะคะ The Chariot ก็สฟิงซ์สองตัวนี้เหมือนขาวกับดำยินและหยางบางครั้งความรักความสัมพันธ์มันต้องปรับตัวต้อง balance หรือบางคนก็ปรับอยู่ฝ่ายเดียวก็เหนื่อยแล้วมันเป็นปัญหาสะสมเรื้อรัง บางท่านนะคะมีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณเพื่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เราวุ่นวายทับซ้อนเข้าไปอีกบางคนนะคะตรงนี้ความสัมพันธ์นี้หมอว่าคุณเครียดมากเลยบางคนเนี่ยเขาไม่แก้ปัญหาให้คุณนะคะนิ่งเงียบในความสัมพันธ์ นะคะบางคนเนี่ยในถ้วยหมอมินว่ามีคนที่อาจจะวนกลับมาแล้วด้วย นะคะตรงนี้นะ มาดูกันนะคะทีนี้ปัจจุบันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ย นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะตัวตนคนที่คุณจะคุยก็คือถ้าท่านไหนโสดนะคะตัวตนเขาเป็นยังไงเนาะ หรือคนที่มีปัญหากับคุณนี่แหละเขาเป็นยังไงบ้าง5เหรียญใบแรก นะคะอันนี้หมอมินขออ่านรวดเดียวนะคะ ไนท์ถือดาบ นะคะ2ไม้เท้านะคะ The Empress Strength สิงห์ลัคนาสิงห์สองถ้วย Queen ถือไม้เท้า Knight ถือไม้เท้า Queen เหรียญหนึ่งดาบนะคะ สี่เหรียญ หมอมินเห็นเขาส่องคุณอยู่นะคะตรงนี้นะ บางท่านไม่คุยกันปิดกั้นมีกำแพงหรือถูกบล็อกนะแต่ถ้าคุณบอกหมอเพิ่งพูดถูกบล็อกแล้วทำไมยังมาส่องได้ คืออย่างนี้ค่ะความหมายของหมอจะบอกคือ เขาไม่ได้เฉยเมยเพิกเฉยอย่างที่เขาทำหรอกค่ะเขาเหมือนอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่ส่องเจอหรือเปล่าหมอไม่ทราบแต่คือเหมือนคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารนะรออะไรล่ะรอวันคุยรอวันเคลียร์รอดูสถานการณ์ นะคะก็ยังคิดถึงคุณเขายัง เก็บนะคะเก็บกักความสัมพันธ์เอาเราง่ายๆคือกักความสัมพันธ์คนคนนี้ค่อนข้างรักตัวเองนะคะหมอว่าอยากจะพูดว่าเห็นแก่ตัวนั่นแหละนะคะปล่อยให้คุณรอปล่อยให้คุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้เนี่ยนะคะหมอว่า แต่ถ้าคนมันเหมือนมีคนที่น้อยใจกันด้วยต่างคนต่าง ที่หายเงียบไปเพราะว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกว่าเสียใจทุกข์ใจไม่ได้ใส่ใจกันมากพอแต่คนข้างหลังน่าจะเหนื่อยหนักก่อนหน่อยนะคะตรงนี้เพราะว่าทุกอย่าง ที่คุณพยายาม balance ปรับทุกอย่างแล้ว นะคะ เอากรณีคนโสดทีนี้คนโสดหนึ่งคุณอาจจะได้เจอคนที่เดินทางบ่อยทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางนะคะ Knight ถือไม้เท้าเนาะ นะ Queen ถือไม้เท้านะอาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือคนที่มีความเก่งมีความสามารถเป็นสภาวะผู้นำสองถ้วยเห็นไหมคะขึ้นมาสองรอบละ เนาะ คุณก็คงมีใจนะคะเช่นเดียวกับคุณไม่ได้ไปชอบใครข้างเดียวหรอกแต่ความสัมพันธ์นี้ก็คือรู้สึกดี นะคะเป็นอาจจะเริ่มต้นจีบกันก็ได้นะคะตรงนี้นะ คะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเดียวคุณคนนี้อาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้นักอสังหาก็ได้หรือเป็นคนเดิมของคุณก็ได้ที่อยากกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาที่เคยหันหลังบางคนนะคะตรงนี้ บางคนเจอปัญหารักสามเศร้านะคะ หรือถ้าเขามีเจ้าของแล้วเราก็ปล่อยเขาไปนะคะหมอเห็นเจ็ดถ้วยอยู่ตรงนี้คนคนนี้ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีทางเลือกตัวเลือกเยอะ นะคะ มาดูกันบ้างว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับราศีตุลลัคนาตุลบ้าง คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นนะคะ The Emperor นะคะคุณเป็น Empress ตรงนี้เนาะ มันเหมือนว่ามีบางอย่างโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune เนาะ ดึงพวกคุณได้มาเจอกัน มันเหมือนว่าโสดก็โสดเหงาก็เหงาหรือต่างคนต่างไม่ได้มีใครทำให้รู้สึกว่าเรา มาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญทำให้บางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายมีคนมาเติมเต็มก็ได้นะคะตรงนี้นะเป็นการเริ่มรู้สึกดีเริ่มจีบเริ่มคุยนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หนึ่งดาบ Strength นะคะโอ้สองถ้วยขึ้นมาสองรอบแล้วนะ นะ หมอมินว่ามีคนคิดถึงคุณ ชาวราศีตุลมีคนรู้สึกเสียใจรู้สึกเสียดายคุณใจลึกๆเขาอยากกลับมาคืนดีมาง้อคุณนะ ตรงนี้นะคะ ไพ่ตรงนี้เลาะอยากเคลียร์บางสิ่งบางอย่างเขาก็ยังถือคุณไว้อยู่ในมือ นะคะขนาดความคิดของเขาคุณเป็นคิงถ้วยเขาเป็นควีนถ้วย นะเมื่อห่างไปใจมันก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะมันขาดบางอย่างไปนะคะในความคิดของเขา แต่ที่ผ่านมาอาจจะมีคนที่รู้สึกหนักเหนื่อยนะคะอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะเป็นความรักความผูกพันก็ได้นะคะความพยายามบางสิ่งบางอย่าง เนี่ยมีคนเก่าของคุณเครียดนะคะชาวราศีตุล คิดเยอะคิดมากอยากเคลียร์ใจอยากกลับมานะคะอยากกลับมาทักกลับมาทายไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะอยากให้โชคชะตาวนกลับมาเนี่ยเป็นคนเก่าของคุณ แต่ถ้าโสดสนิทไม่มีใครหมอบอกเลยนะคะว่า2ถ้วยขึ้นมา2รอบแล้วนะ3รอบแล้วด้วยอะ มีคนที่รู้สึกชื่นชอบชื่นชมคุณอาจจะอยู่ในสายงานในองค์กรเดียวกันหรือเป็นพ่อมงพ่อไม้ หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะลูกครึ่งก็ได้เนาะอ่ะ10เหรียญเป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะคะหรือเคยผ่านการแต่งงานเขาบอกการเจอคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนเขาคิดว่าโชคชะตานะคะอาจจะเป็นคนที่อายุต่างคุณก็ได้นะตรงนี้นะคะหนึ่งดาบเขาชัดเจนแล้วว่าคุณคือมันใช่นะคะสำหรับเขา นะแต่มีใครยังยึดติดกับอดีตหรือเปล่าเคยเจ็บเคยพังไหมเราก็เลยคิดเยอะคิดมากนะคะ The Star เป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีนะคะหมอบอกเลย มาดูความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนสิงหาไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมินลงคลิปเลยนะ มีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหมชาวราศีตุลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะตรงนี้ อ้าวไพ่คู่ออกมาหลายรอบละอันนี้ก็ออกมานะคะคู่นี้ด้วยหมอมินว่าถึงเวลาแล้วที่โชคชะตาฟ้าลิขิตจะนำคนที่ เขาเรียกว่าชะตาต้องการให้ได้มาเจอกันบางอย่างที่พวกคุณห่างหายหรือมันเหมือน บางท่านโสดมานานนะคะ The Fool เนี่ยน่าจะเป็นโสดแล้วคุณอาจจะ ไม่ได้คิดว่าเรียกร้องว่ามีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะเราโสดมานานนะคะใช้ชีวิตอิสระแต่มันถึงเวลาที่คุณจะถูกชะตาต้องใจเป็นเพราะอาจจะโชคชะตานะคะที่นำพามาเจอก็ได้นะคะ คนที่รู้สึกว่าเราเข้าใจกันมีอะไรที่ ปรึกษากันได้ทุกเรื่องมีคนเก่าๆวนกลับมาด้วยนะคะ จัติกชาตุลลัคนาตุล แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนคุณอยากได้ความรักที่แฟร์ๆถ้าท่านใดที่เป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้มาตลอด ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆขอโทษก่อนอะไรก็คือให้ทุกอย่างก่อนคุณอยากได้ความรักความเข้าใจและคือให้และได้รับพอๆกันถ้าเป็นคนเดิมกลับมานะคะมันจะต้อง คือมันต้องได้ความรักความเข้าใจนะคะที่เท่าเทียมอะเนาะนะคะที่ต้องปรับตัวเข้าหานะคะเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะปรับอยู่คนเดียวเหนื่อยอยู่คนเดียวเหมือนเขา รักแต่ตัวเองนะคะ The Empress The Chariot นะคะ1เหรียญ10ถ้วย2ถ้วยไพ่ใต้สำรับ1ถ้วยนะคะ อันนี้ออกมาแล้วนะขอดึงเลยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลโสดมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นได้พบเจอถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกนะคะน้ำที่ล้นออกมาแปลว่าเป็นความรักความจริงใจที่มีบางคนอยากเข้าหาคุณ1เหรียญคือด้านทรัพย์สินเงินทองหรือ เห็นไหมคะบางที่มันมีซุ้มแต่งงานคือเขาคบกับคุณมันเหมือนว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์เป็นคนดูดีมีหน้าที่การเงินการงานที่มั่นคงนะคะถ้วยก็คือเอาง่ายๆถูกใจเราแล้วก็ เขาอาจจะพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเรา support ความรู้สึกและ support เงินทองตรงนี้เห็นเรามีคุณค่าอบอุ่นนะคะ10ถ้วย10เหรียญมาหมดเลย เป็นความรักที่อบอุ่นที่จะเข้ามาเป็นคนที่บ่งบอกว่าเอ๊ะชะตาต้องกันไพ่คู่ออกมานะคะวิว2ถ้วยคุณก็คงมีใจแหละถ้าขนาดนี้แล้วนะคะอาจจะมีคนที่เดินทางไกลได้ด้วยนะคะตรงนี้ และความรักนี้เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันเป็นการเดินหน้า สำหรับคุณเป็นความรักที่ใช่สำหรับเรานะคะพร้อมที่จะเป็นผู้ให้และได้รับช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์นะคะ ทีนี้ในกรณีคนที่มีปัญหาหมอมินว่าจะได้กลับมาคืนดีเพราะมันเหมือนเขาคิดว่าห่างคุณไปเขาตัดคุณไม่ขาดยังคงเฝ้าคิดถึงอยู่นะคะกลับมาเดินหน้าใหม่กลับมาให้ความรักความเข้าใจ นะกลับมาให้ความรักที่รู้สึกว่า เนี่ยแหละค่ะเราเต็มที่แล้วมันจะเกิดการเปรียบเทียบบางสิ่งบางอย่างและชั่งใจหมอมินว่าเขารู้ว่าคุณรักเขาเขากลับมาเขารู้ว่าเขาควรทำยังไง นะคะและเขารู้เลยว่าคุณใจแข็งขึ้นน่ะ หมอว่าเขาจะง้อจนกว่าคุณจะ นี่แหละค่ะไพ่ขึ้นมาอย่างนั้นเนาะนะกลับมาเติมเต็มกลับมาอบอุ่นอีกครั้งกลับมาเห็นคุณเห็นค่าของคุณกลับมาเป็น Empress ของเขาอะยังไงคุณก็เป็นเบอร์หนึ่งตรงนี้นะคะอยู่ในใจของเขา หมอมินนะคะว่านั้นนะ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำ ราศีตุลนะคะ The Empress แต่ถามว่าคุณเป็นยังไงโอ้ยคุณคงไม่วิ่งตามผู้ใดละเหนื่อย อยู่บนบัลลังก์ของเราให้เกียรติตัวเองนะคะ ตรงนี้มากกว่า10ถ้วย มีคนมางอนะคะไพ่ของหมอออกมาอย่างนั้นนะ1ดาบกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเป็นสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะ Temperance กลับมาเพื่อปรับเพื่อเปลี่ยน balance บางครั้งนะคะคนเรา เมื่อไม่เกิดการเรียนรู้เมื่อไม่ห่างกันออกมาเราจะไม่เห็นปัญหาบางอย่างหรือจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเรา ตัดเขาไม่ขาดเรายังคิดถึงเขาเพราะว่ามันเป็นคู่ออกมาแล้วมันอยู่โดดเดี่ยวมันต้องพร้อมที่จะกลับมาแล้วพูดคุยเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะตัดสินใจเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งสำหรับบางคนนะคะเป็นสิ่งเก่าๆจะกลับมาตัดสินใจมาพูดมาคุยนะมีความอบอุ่นและเติมเต็มอีกรอบส่วนคนโสดหมอบอกเลยนะคะคุณจะได้รับความอบอุ่น นะจากใครคนหนึ่งที่เข้ามาเขาจะให้เกียรติเราเขาจะยกย่องเรานะคะตรงนี้ มีโอกาสใหม่ๆโชคชะตานำคู่มาให้แล้วนะ ขอบคุณมากมายชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิปนะคะสวัสดีค่ะ